สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาล้างหน้าด้วยสบู่โบน่ากันนะคะส่วนใครที่อยากรู้ว่า เอ๊ะล้างหน้าด้วยอะไรทำไมมันขาวใสจังเลยนะคะ มาดูกันทางนี้เลยค่ะ นี่เลยใครอยากรู้นะคะ สั่งซื้อได้นะคะก้อนหนึ่ง250 บาทเองจ้าถ้าไปทางค่าส่ง50 บาทนะจ๊ะถ้าโอนไม่มีค่าส่งนะจ๊ะตามมาเลยจ้ะ
Wow.
นี่นะคะทุกคนหลังจากอาบน้ำเสร็จใช่ไหมหลังจากล้างสบู่เสร็จนะคะแล้วเราก็จะมาทาก่อนนอนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่เลยแทนแทนแทนใช่หรือเปล่านะใช่ใช่แล้วนี่นะคะคนเห็นไหมอันนี้ก่อนนอนหนึ่งนะคะเดี๋ยวทาก่อนนอนหนึ่งก่อนลงไปค่ะ นี่เนื้อมันก็จะเป็นแบบว่าเนื้ออ่อนๆแล้วก็เป็นเนื้อแตงกวานะคะนี่เลยทาไปนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ทาไปนี้แหละ แล้วก็เอามือนะคะถูแปรงนี้ค่ะถูไปเลย เบื้องนั้นไม่ถนัดเอาเบื้องนี้ดีกว่า นี่เห็นไหมว้าวหน้าใสขนาดไหนนะคะ ใช้แล้วดีใช้แล้วหายแน่นอนจ้า เห็นไหมคะ นี่ ก็ทิ้งไว้2 นาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวก็มาทานะคะ เนี่ยเห็นไหม แบบหน้าใสมากแต่ตัวใสไม่ได้ตัวดำ แล้วได้2 นาทีกันแล้วใช่ไหมคะทุกคนแล้วเราก็จะมาทาตัวนี้ลงก่อนนะคะ มันเป็นเนื้อขมิ้นอะนี่ ทาลงไปเลย นี่นะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเลอะผ้าหมดเพราะว่า มันยังไม่ซึมเข้าก่อนนอนอะ ตื่นเช้ามานี่หน้าใสหน้าเด้งเลยนะคะทุกคนเหมือนว่าไปทำอะไรมาเป็นนวดหน้ามาหรือเปล่าประมาณนี้นะถ้าคุณไหนใช้ครั้งแรกนะคะใช้ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะแบบว่าตื่นมาแล้วพอใจกับใบหน้ามากนะคะนี่ โอ้ย นี่เลย เดี๋ยวต้องถูให้ทั่วก่อน จะทั่วมากก็ได้นะคะ อันนี้มันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ สำคัญอยู่นะ ถ้าใครทาแรกๆอะ ถ้าใครหน้าใสแล้วก็แบบว่า จะใช้น้อยๆหน่อยนะคะ อย่าไปใช้จุดที่ตรงไหนที่มันเป็นหยิกสิวใหม่นะคะทุกคน มันจะแสบนะ บอกให้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว ไม่ต้องทาเยอะ ทาเยอะก็เลอะผ้าเยอะนะคะ เห็นไหม อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เห็นไหม ใส ใสอยู่ ใช่เปล่า หน้าแรกๆอะ ไม่อยากจะให้พูดเลยนะคะ แบบว่าสิวหัวใหญ่อะ แบบน่ารังเกียจมากนะคะทุกคน แบบว่ามันขึ้นแบบขึ้นไม่หยุดน่ะ เออ เนี่ย รอยมันยังอยู่อยู่เลยเนี่ย เนี่ย แถวเนี้ย นี่มันก็ยังอยู่นะ รอยมันอะ อันนี้ไม่ใช่รอยสิวแล้วนะคะ น่าจะเป็นรอยใครชกมาก็ได้นะคะ ไม่ใช่ละ ไปแล้วนะคะทุกคน ก่อนนอนคืนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาบอกตอนเช้าก่อนนะคะทุกคน อันนี้คือสาวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเนื้อให้ดูนะคะ นี่เลย อันนี้คือสาวหนึ่งนะคะ จะเห็นไหมเนี่ย เห็นนะ สาวหนึ่งทาเหมือนกันนี่ค่ะ แบบเนื้อมันหอมๆนะคะทุกคน ทาทิ้งไว้ 2 นาทีนะคะ ทิ้งไว้ 2 นาที แล้วก็ทาด้วยอันนี้นะคะ สาวสองนะคะ นี่ อันนี้มันเป็นครีมกันแดดนะคะทุกคน เห็นไหม เห็นหรือเปล่า เห็นกันหรือเปล่า ไม่เห็นก็เม้นบอกได้นะ นี่เลย ทาตัวนี้ลงไปแล้วก็แบบว่าทิ้งไว้ 2 นาที แล้วก็ทาแบบเครื่องสำอางอะไรลงไป ทาแป้งอะไรก็ลงไปก็ได้ค่ะทุกคน หรือว่าจะแต่งหน้าแต่งอะไรมากก็แบบว่าโอเคอะ มันแต่งหน้าติดนะคะ แต่งหน้าสวยด้วยค่ะครีมตัวเนี้ย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ